สวัสดีครับคุณผู้ชม มาเจอกันอีกแล้วกับช่องคุณเกมสมุนไพรไทยนะคุณผู้ชม วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาเสนอเป็นสมุนไพรต้นม้ากระทืบโรงนะ หลายคนอาจจะรู้จักกันนะคุณผู้ชม ซึ่งตัวนี้ได้ตากแดดมาแล้วนะคุณผู้ชม นี่ครับ ก็ถือว่าแห้งพร้อมใช้งานแล้วนะคุณผู้ชม ตัวนี้ผมจะเอานำมาดองเป็นสมุนไพรนั่นเองนะคุณผู้ชม ก็มีอยู่หลายชนิดด้วยกันนะคุณผู้ชม ตอนนี้ ลักษณะของต้นของเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหม นี่ครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ในป่านะคุณผู้ชม ป่าเขานั่นเองจะเจอนะ ค่อนข้างจะเยอะเลย นี่คือต้นม้ากระทืบโรงนะ หลายๆพื้นที่อาจจะเรียกไม่เหมือนกัน ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคุณผู้ชม ส่วนสรรพคุณนี้ดีมากๆเลย เดี๋ยวผมจะบอกด้วยนะคุณผู้ชมว่าสรรพคุณของเขานั้นมีอะไรกันบ้างนะฮะ พาดูก่อนนะครับผม นี่ ลักษณะ ดูลักษณะต้นของเขานะคุณผู้ชม จะเป็นเถานะคุณผู้ชม นี่ครับ เนื้อไม้ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ครับ อันนี้ผมสั่งมานะคุณผู้ชม นี่ฮะ สั่งมาครึ่งโลก็ถือว่าได้เยอะอยู่ คุ้มอยู่นะคุณผู้ชม ประมาณครึ่งกิโลนั่นเองนะ นี่ครับ นี่ครับ ลักษณะเนื้อไม้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ สรรพคุณของเขาจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ สรรพคุณของต้นม้ากระทืบโรงนะคุณผู้ชม นำเถาของเขานำมาดองเหล้า หรือนำมาต้มน้ำดื่ม ซึ่งมีสรรพคุณช่วยบำรุงกำลัง บำรุงธาตุในร่างกาย แก้การปวดเมื่อยตามร่างกายได้ ปวดหลังปวดเอวนะ แก้กษัย และเป็นยาอายุวัฒนะนะครับคุณผู้ชม ช่วยเจริญอาหาร ช่วยบำรุงโลหิตได้เป็นอย่างดีนะคุณผู้ชม นี่ก็คือสรรพคุณคร่าวๆของต้นม้ากระทืบโรงนั่นเอง ก็ของดีอย่างนี้ควรหาติดบ้านไว้นะคุณผู้ชม ไม่ควรพลาดเลยสรรพคุณนี้นะคุณผู้ชม นี่กับต้นม้ากระทืบโรงนะ หรือต่างจังหวัดเรียกยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคุณผู้ชม ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะผม นี่ฮะ ลักษณะเนื้อไม้ก็จะเป็นแบบนี้นะ ส่วนต้นผมไม่ได้ถ่ายมานะคุณผู้ชม นะฮะ นี่ผมสั่งมานั่นเองนะคุณผู้ชม ก็หลายๆคนอาจจะเคยเห็นกันแล้วแหละนะคุณผู้ชม นี่เลย ไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้นั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีแค่ลักษณะเถาของเขานะฮะ เนื้อไม้ของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม โอเคนะครับคุณผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างกับสมุนไพรต้นม้ากระทืบโรงนะคุณผู้ชม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนกับสมุนไพรดีๆนะคุณผู้ชม สรรพคุณดีด้วยนะ ไม่ควรพลาดเลย หาติดบ้านไว้ก็ยังดีนะคุณผู้ชม และนำมาดองสมุนไพรนี่เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคุณผู้ชม นี่เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดี สวัสดีครับ